สวัสดีครับวันนี้ ผมจะพามาดูสาเหตุที่ทำให้ดุมล้อหน้ารถไถขาดนะครับ นี่ครับ ลูกปืนแตกนะครับ ลูกปืน ล้อหน้าตัวใหญ่นะครับ เบอร์หกสองศูนย์แปดนะครับ แตกเยอะเลยนะครับ นี่ก็ไปเข้าลงกลึงนะครับ คว้านตัวนี้ออกแล้วก็ ต่อเพลาเชื่อมใหม่นะครับ เป็นรถไถอิเซกิ nt ห้าสี่ศูนย์นะครับ ครับฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube ผมด้วยนะครับ ช่อง Big พาชมสวนนะครับ ครับ ขอบคุณครับ